มันหล่นลงมาเนี่ย
ยิงชนนเลย
แล้วหัวพุ่งลงมาหัวหักทำไง
อาเธอร์เป็นลิงอะไรวันนี้อาเธอร์เป็นนิโม่น้อย
อันนี้ชอบเป็นยิง
อ่าอ่าอ่า
ลิงอะไรเนี่ย ลิงอะไรเนี่ย
โจ
ลิงเจอ
อ๋อ
จัดการเถอะ
โจอาปจ้า
ลิงเจอ ลิงมาฟันเหยินนะ
ใช่ฟันเหยินๆมาเลย โอ้ย
โอ้ยตาย
ดังโป้งป้างไปหมดแล้วเนี่ย
สองสอง
กระแทกคางเคิงแตก
พ่อบอกทาง ถึงเจ
ใช่คางกระทืบแตก จับตูดเลย
อาเธอร์คุณพ่อจะฟาด
ไอ้ โอ้ย
สกรรมสกรรมโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
แม่เลย
แบบเหมือนโอริโอเลย
สีซูเนโอ
ซูนิโอ
โอริโอ
<laughs> ซูนิโอลูก
โอริโอคืออะไรถ้าโอริโอกับไอ้นี่อะป๊อกกี้อะ
เอามารวมกันเหรอ
โหมันความคิดแล้วมันมีแต่ของกินนะเนอะเนอะ โอริโอ
ไหนจะทำอะไรนะจะทำอะไรพี่เหยินนะ
จะทำอะไรพี่เห็นนะ
ต้มพี่ห
<laughs> จะต้มหมาแล้ว <laughs> ต้มพี่เหยินด้วยอะไรนะ
พี่ พี่หยุน พี่หยุน พี่หยุนไม่หยุดดื้อ
ไม่หยุดดื้อเอาเธอเลยต้ม
ไม่หยุดดื้อ อันเธอจะต้มพี่เหยินด้วยอะไรนะ
ไอ้ลูกพี่หยุนจับ
ต้มพี่เหยินด้วยกระทะเลยฮะ ข้าว
ไม่ขอต้มเสือตัวนี้ได้ไหม
ไม่
ต้มเลย
ได้ ช่วย
จุ๊บก่อนขอจุ๊บหน่อยว้าย ขอจุ๊บหน่อยชนหูก่อน
โอ้ย
อุ้ย
มันจะดิ้นไปไหนเนี่ย
ไม่ ช่วย
กินเลยเธอแม่กินนะเธอเลย
ดมนะที
เขาไม่ช่วยหรอกให้แม่กินไปเลยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยแค่หลุดตูดหลุดดากอะ
โอ้ย
เรียก
โอ้ยโอ้
โอ้ซับหลุดตูดไง
ย อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ครับ กระจูกระจูโผล่เลยด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสลิมไงผอมไง
<laughs> กระจูโผล่เลย
อะเซนเตอร์
หลักจริง โอ้ยจ่อยไม่ไหว
กระแทกเยอะกระแทกเยอะดู ตัวอะไรเนี่ย เลื้อยนู่นละ เลื้อยหนีไปนู่นละ
เออ
ครับผม
ไปกินอะไรกัน
นั่นน่ะดิ
สั่งของอันครับครับครับ
สครับ สครับก่อน
ครับ
ฝั่งนี้แหละ
โอเค ครับครับ ครับครับ
น้องหนูโดนน้ำไหมล่ะ
เปียกแบบบิงเลยดิ ครับครับครับ
เอ้ยช่วยสะอาดจ้า
โอเค
สครับสครับ
ตายไหม มันตายไปแล้วยัง
ตายแล้วแล้วเธอกินหนอนดักแด้ พ่อ4-5 ตัวนะ
ดีอร่อย
โปรตีนสูง
อยากกินอันนี้
กินไหนหนอนดักแด้
อยากกินหนูดักแด้ ฟินมาก
ตะคริปไม่มีฟินมากเลยด้วย อีกตัวไหมครับ มันซิ่งมากเลยนะ
ซิ่งมากค่ะ
ไม่ได้อะแม่เหมือนว่าใส่ไม่ได้ โอ้โหมันต้องหมุนด้วยเหรอเนี่ย ไม่
จำจำจำ
จับมันแน่ โดนแน่โดนจับตัวไปแน่
แม่มดอะไร แม่มดชื่ออะไรวะ ลืมชื่อแล้ว
แม่ ทำแม่มด